หนี้สินครัวเรือนคือระเบิดเวลาลูกใหญ่อันเป็นวิกฤตของเศรษฐกิจไทยที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม รัฐบาลนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเล็งเห็นถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาหนี้สิน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และคืนความสุขให้กับประชาชนคนไทย จึงกำหนดให้ปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือน ซึ่งขานรับและมุ่งมั่นสานต่อนโยบาย โดยกระทรวงยุติธรรมหน่วยงานหลักของภาครัฐ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนให้กับประชาชนทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านที่ 1 การแก้ปัญหาหนี้สินกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ด้านที่ 2 หนี้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ด้านที่ 3 หนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล ด้านที่ 4 ปรับปรุงขั้นตอนต่างๆ ในกระบวนการยุติธรรม ได้อย่างสอดคล้องกับสถานการณ์และความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคปัจจุบัน กระทรวงยุติธรรมจึงได้เดินหน้าสานต่อนโยบายที่รัฐบาลประกาศให้ปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือน โดยมอบหมายกรมบังคับคดี กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ บูรณาการร่วมกับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา และสถาบันการเงินกว่า 16 แห่ง ร่วมกันจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน โดยจะให้บริการทั้งในส่วนของผู้ที่กำลังจะถูกฟ้องคดี และผู้ที่ศาลมีคำพิพากษาแล้ว เพื่อเพิ่มโอกาสในการแก้ปัญหาหนี้สิน ยุติ หรือระงับข้อพิพาทแทนการถูกฟ้องดำเนินคดี ตลอดจน ประชาชนจะได้รับการบริการที่สะดวก รวดเร็ว เป็นธรรม อันจะนำมาซึ่งการลดค่าใช้จ่ายของประชาชน และลดปริมาณคดีที่ขึ้นสู่ชั้นศาลอีกด้วย ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการจัดงานไปแล้วทั้งหมด 46 ครั้ง ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย โดยการจัดงานที่ได้ดำเนินการมาแล้ว รวมทุนทรัพย์กว่า 7,654 ล้านบาท มีลูกหนี้ขอไกล่เกลี่ยแล้ว 36,809 ราย ไกล่เกลี่ยสำเร็จ 34,279 ราย โดยคิดเป็นร้อยละ 93.13 สามารถลดค่าใช้จ่ายการดำเนินคดีของประชาชนเฉลี่ยต่อรายกว่า 86,000 บาท จำนวนรวมทั้งสิ้นกว่า 2,981 ล้านบาท และหลังจากนี้กระทรวงยุติธรรมก็จะยังคงสานต่อนโยบายเชิงรุก และเดินหน้าไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนต่อไปในทุกจังหวัดทั่วประเทศ ในมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนฟื้นวิกฤต หาทางออก สร้างโอกาสและก้าวไปด้วยกัน แก้หนี้ แก้จน เพื่อคนไทย สอบถามรายละเอียดได้ที่สายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77